เมื่อเบรกที่แล้วครับเพื่อนๆครับพี่เบิร์ดได้พูดถึงนะฮะลักษณะต่างๆของโลมาให้เราได้รู้จักกันไปบ้างแล้วนะครับในเบรกนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของพี่โลมาว่าเขามีความสำคัญอย่างไรต่อระบบนิเวศของเรานะครับผมพี่เบิร์ดครับพี่โลมาของเราเนี่ยเขามีความสำคัญยังไงต่อระบบนิเวศเขาช่วยหรือว่าเป็นดัชนีชี้วัดอะไรได้บ้างครับ
โลมานั้นก็ถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดของเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
เพราะว่าโลมาเองนั้นนะเขาทานอาหารวันละ 4-9% ของน้ำหนักตัว
โอ้โห
นั่นแสดงว่าพื้นที่แถวนั้นต้องมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร
ครับผม
ในการที่จะเป็นแหล่งอาหารให้กับเขาได้
ไอ้เคยเห็นแบบเวลาเขาถ่ายอะไรมาอะไรเงี้ยโลมาเวลาเขามาใกล้คนเนี่ยเขาจะชอบขึ้นมาเล่นแบบอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับ ฮะฮะฮะ
ครับ
เออเขามี
ใช่ไหมคะ
นะฮะ
แอคอาร์ตของเขานะ
ก็ถ้าเป็นการฝึกหรืออะไรต่างๆก็จะเข้ามาเล่นกับคนแต่ถ้าเป็นโลมาธรรมชาติการกระโดดอะไรต่างๆเนี่ยจะน้อย
ครับผม ครับ
นะฮะจะมีก็ในช่วงของการโชว์สาวแล้วเรื่องของโลมาเนี่ยมีนักวิจัยชาวอังกฤษนะเขาบอกว่าสามารถที่จะรักษาเรื่องของโรคซึมเศร้า
ครับ
นะฮะการที่จะลงไปสัมผัสไปคลุกคลีกับโลมาเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ ครับ
สามารถที่จะรักษาโรคซึมเศร้าได้ดีกว่าการไปเที่ยวไปพักผ่อนธรรมดาโลมาเองก็ยังมีเรื่องของเสียงบำบัดนะฮะ
อืม
อืม
คลื่นเสียงอัลตราโซนิกต่างๆเนี่ยจะไปกระตุ้นนะฮะในเรื่องของโสตประสาทของมนุษย์เราเพื่อที่จะให้เกิดการผ่อนคลายสิ่งนี้ก็เป็นสิ่ง
ครับผม ครับผม อ๋อ
อืม
ที่ช่วยได้ในเรื่องของการผ่อนคลายแล้วก็รักษาเรื่องของจิตบำบัดต่างๆนะ
ครับผมมันเหมือนช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้แบบเราผ่อนคลายขึ้น่
ใช
อารมณ์ดีขึ้นพอได้เล่นกับเขาหรือว่าได้ยินเสียงเขา
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้อะค่ะโลมาเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนแล้วอะค่ะ
อืมปริมาณของเขาอะฮะ
ครับก็มีปริมาณลดลงนะครับปัจจุบันโลมาเองเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องมีมาตรการต่างๆที่จะป้องกันในเรื่องของปริมาณโลมาความเจริญในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเครื่องมือประมงมีการพัฒนาขึ้นไปมาก
ครับฮะ
เรื่องของการใช้อวนอะไรต่างๆเรื่องของการกางอวนเนี่ยถ้าโลมาไปติดอวนปุ๊บเนี่ย
อือฮึอือฮึ
เขาก็จะยิ่งดิ้น
ครับ
ยิ่งดิ้นปุ๊บยิ่งใช้อากาศหายใจเยอะนะฮะ
อ๋อ
พอดิ้นไปนานๆหมดแรงขาดอากาศหายใจก็เสียชีวิต
โอ้น่าสงสารน่ะแล้วผมสังเกตว่าในข่าวหรือว่าตามสื่อต่างๆเนี่ยบางทีเราเห็นภาพพี่โลมาเอาขึ้นมา
นะฮะ
ตายบนบกอะครับ
ครับตามชายหาดอะไรต่างๆนะ
บนหาดเอออะไรอย่างเงี้ยฮะมันเกิดจากอะไรอะครับ
มันก็มาจากหลายกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแปรปรวนของกระแสน้ำต่างๆน้ำทะเลหนุนนะฮะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของมลพิษสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่ปล่อยมาจากตามบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยโลมาเขาปรับสภาพตัวเองไม่ทันก็เสียชีวิตได้รวมทั้งในเรื่องของขยะมูลฝอยนะฮะจะสังเกตไหมครับว่าเรามาเที่ยวชมทำไมเขาไม่มีการให้อาหารโลมา
ครับ ครับผม ครับ ครับ
พวกนี้จะเป็นการสร้างพฤติกรรมผิดๆเหมือนกับเราไปให้อาหารลิงนะครับ
ฮะ ให้เสร็จแล้วก็โยนทิ้ง
ให้จนเคยใช่ฮะบางทีไปโยนถุงพลาสติกเขาก็นึกว่าถุงพลาสติกเป็นอาหารก็กินเข้าไปมีหลายครั้งหลายคราวที่ผ่าท้องพิสูจน์โลมามาแล้วพบถุงพลาสติกเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเรารู้แล้วไหมครับว่าโลมานั้นนะฮะถ้าเราไม่อนุรักษ์กันเนี่ยอีกไม่เกิน15ปีเนี่ยเราจะไม่ได้พบเห็นเขาแล้วนะฮะ
แล้วฮะหรือว่า อ๋อ โอ้โห นั่นน่ะสิน้องไอซ์ที่เราจะไม่ได้เห็นโลมานะอีก15 ปีอ่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเรารีบไปเห็นกันดีกว่า
<laughs> นอกจากเราวันนี้เรารีบไปเห็นแล้วเนี่ย เรายังต้องช่วยนะครับผมอนุรักษ์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่เบิร์ดบอกไป เวลามาเจอเขาหรือว่าอะไรเนี่ยนะฮะขยะเนี่ยเราควรจะเก็บให้เป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแบบสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เราพอจะช่วยรณรงค์ได้ก็น่าจะทำกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ Tea Tree Heart ที่มีกิจกรรมให้น้องไอได้ร่วมกันด้วยนะครับผมเราจะไปสอดส่องนะครับผมที่อยู่ของพี่โลมาแล้วเผื่อบางทีเจอขยะไง
อะไรเอ่ย
เราจะได้เก็บขยะขึ้นมาช่วยรักษาความสะอาดบริเวณนั้นให้พี่โลมาเขาปลอดภัยกันด้วยนะครับพร้อมยังฮะ
อืม พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับน้องไอซ์นะครับผมนี่เป็นไงบ้างนะฮะ
ค่ะ สนุกสนานค่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เบิร์ดนะครับผมขอบคุณพี่เบิร์ดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วิทยากรของเราในวันนี้ฮะที่เราให้เราเนี่ยได้รับทั้งความสนุกความรู้นะครับให้เราได้รู้จักนะครับกับโลมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับที่เขาเนี่ยมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของเราเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ทั้งฉลาดทั้งแสนรู้นะครับเป็นกันเองนะครับโหน่ารักมากๆทีเดียวนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศไม่ว่าจะสร้างทัศนียภาพนะครับที่สวยงามแล้วก็เป็นดัชนีบ่งชี้นะครับว่าความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณทะเลแถบนั้น หรือว่าแหล่งน้ำนั้นๆว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะฮะแล้วก็น้องไอซ์เองก็ได้เรียนรู้กับธรรมชาติในครั้งนี้ด้วยความมหัศจรรย์ของโลมานะครับถือว่าวันนี้พิเศษมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้ครับผมน้องไอซ์
ใช่ค่ะ
AF9 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวนะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับติดตามได้ในรายการ TT Heart ครับทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีครับทางช่อง True Music ของเราแห่งนี้นะครับมาค้นหาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างอยู่ในสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราไปพร้อมๆกันกับ TT Heart ได้เลยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมอ้ออย่าลืม Facebook ใครที่เล่นนะครับสามารถชมได้ด้วยนะครับที่ www.facebook.com/ttheart นั่นเองนะครับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้มารู้จักกับ เจ้าโลมาที่แบบว่านอกจากจะน่ารักแสนรู้แล้วเนี่ยก็ยังได้รู้อีกว่าเขาก็ยังเป็นสัตว์ที่มีแบบว่าประโยชน์กับระบบนิเวศธรรมชาติด้วยนะคะก็แบบว่าอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันอนุรักษ์โลมาเอาไว้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์มันเนี่ยอีก15 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเจ้าโลมาที่น่ารักแสนรู้แล้วก็มีประโยชน์ต่อธรรมชาติอีกแล้วก็ได้วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณรายการ Tea Tree Heart นะคะที่ให้โอกาสไอได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะ
ในสัปดาห์หน้ารายการ Tea Tree Heart จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ไหน อย่าลืมติดตามชมให้ได้กันนะครับ